กองทัพแดนบุกเข้าสู่เยอรมนีด้วยความรวดเร็วและโหดเหี้ยม ภายในไม่กี่เดือนพวกเราก็ไปถึงเนินเขา Seelow แนวป้องกันสุดท้ายก่อนที่เราจะเข้าสู่เมืองหลวงของเยอรมัน พวกเรามีจำนวนมากกว่าเยอรมัน สิบต่อหนึ่ง คือมนุษย์ต่อคือมนุษย์ของฐานพวกเราที่ถูกส่งเข้าไปเพื่อเคลียร์ทางให้กับรถเกราะของพวกเรา และเมื่อพวกเราสามารถยึด Seelow ได้ พวกเราก็จะเดินทัพเข้าสู่เบอร์ลิน และที่นั่นพวกเรามั่นใจว่าการเสียสละทั้งหมดนั้น มันจะต้องถูกชดใช้ด้วยเลือด สิ่งก็มา ดินแดนดินแดนมันเลือดพวกมันแม่ง เฮ้ยเมษาสิบแปด หนึ่งเก้าสี่ห้าตามเนินเขา Seelow เยอรมนีพลทหารปาราสโกกองชพันช็อกที่สามคือพูดเลือดทีแล้วสิมันเหนื่อยนะ
เออ ปรับที่อะไรแล้วถามด้วย
รอบที่ร้าน มา
โอ้ตาย
ไป อยู่อเมริกันปุนดาขอปืนก่อนกันอะ
เราไม่ต้องสนใจแล้ว
ไม่อือหือ นาย ไอชวายเฮงซวยมันไงอือหือ หือ อือหือบึม
ปึ้ม
โอ้ย
เงาใครนะ
มานะแม่ พี บี เอส เสียงมันงองแงงกูรู้สึก ไปเล่นไลซิ่งไปซิ่งเล่นไลซิ่งมาแล้วเสียงแบบนะดีไปที่
ดีบิตี้
โอ้ยจัดการหนูพวกนี้ซะโอ้ย อีกครั้งหนึ่งอ่ะนายโกงความตายได้
เฮ้ยพี่ออนเมื่อกี้สังเกตป่ะ
รถถังเราพร้อมจะสมัครไรฮะ
เมื่อสังเกตป่ะเอ้นิวนิวจัดเลนน้องแม่งด้วน
เชียร์น้อยกูไม่ได้เสียงปืนเลยไม่ใช่พอยนะครับจ่าเอ้ยไอหานี่จะตายหาอยู่แล้ว บางทีเพื่อนของเราอาจจะช่วยให้มันเลือดไหลเร็วกว่าเดิมเนี่ย
พี่ออนเก็บปืนตัวไหนแล้วก็ลืมละ
ฮะตัว F เพราะงั้นเรา
พี่ออนพี่ออนนะฮัลโหล
โอ้ปิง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 แป๊บแป๊บ connect connect internet connection แป๊บหนึ่งโอ้ย warp
ฮัลโหลพี่ออนอยู่ไหนฮัลโหล
ปิงเด้งเอื้อระเบิดกูมาจากไหนวะเนี่ย
มึงอะปาระเบิด
ปิงมันเด้งแล้วระเบิด warp เองช่วยหน่อยเดี๋ยวกูได้ paper heart ได้อะ paper heart เนี่ย โอ้ยจิ้มหน่อยเร็วโอ้ยเอาเอา
เฮ้ยกดผิด
เอาเอาคืนไปไม่ถึงกูเดี๋ยวไป โอ้โหปิงแม่งโคตรเด้งเลย
กด
เดี๋ยวดูหน่อยเร็ว โอ้ย ไปไล่ยิงพวกฮันกัน มา จะหน้าจะหลังจะซ้ายจะขวายิงให้มันตายนั่นก็พอแล้วใช่ไหม
ปะ
ที่สามสี่แปดห้าที่เป็นปืนขนาดหนึ่งร้อยโอเคแจ็คก็สวัสดีคนครับอยู่ผมอ่ามิสเตอร์
เฮ้ยปาเรามาเปิดรายการกันก่อนมา เรา
Nioly ครับในเกม Call of Duty World at War
ผิดคนโว้ย
นี่ผมลูเท็นเซโต้ในเกมไอ้นี่อาร์เวอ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 ร์แกนเน็ตเอ้ย Call of Duty World at Grenade ครับแหมไม่เล่นสนานในเกมนี้หาสับสูนไปเลยอ่ะ
ไม่ได้เล่นนานลืมไปแล้วว่าเล่นไง
อืมบอกแล้วทุกสิ่งที่อย่างต้องเปลี่ยนนะเพื่อนฉันตอนเนี้ยดินแดนพวกมันแล้วคนพวกมันแล้วก็เลือดพวกมันและปิงกูก็เด้ง ไป
ปิงสองร้อยเนี่ย
น่ะ ปิงปิงไม่เกินห้าร้อยนั่นก็พอแล้วไป
เฟรมตกโว้ย
อื้อโอ้โหเฟรมตกเหมือนกันตรงเนี้ย ไปไปไปร่าพวกแม่ง
พอแล้วก็ลืมบอกพบกันระดับความระดับความยากเหมือนเดิมเวทันแลนด์
อยาก เวทาแลนด์ครับเรามาเจอกันเวอร์แอแกนเนี่ยตอนนี้มันยังไม่ออกเลยเท่านั้นเอง จะว่าไปแม่งไม่ได้เก็บปืนเลย เฮ้ยนิโอไอคนนั้นญาติเองป่ะที่ยืนอยู่ตรงแม่น้ำตายหาแล้ว
ฮะ โอ้โห
ดีๆโอ้โหแม่งแลกแหลก อืมกระนะ
โอ้ยเล่นไม่ถนัดเลย
อ้าวใครอะไรระเบิดตุ้มตามตุ้มตาม
เอื้อ เกือบตายเว้ย
กระ กานาต้า
ตอนตอนนี้เรามาเป็นเอ่อเวสลีไซเซหมอบหมอบยิงไกลๆดีกว่านะอยู่ใกล้ๆมันไม่ได้
ท่านกอนซาเอตบอลซานิการะ กู ป้าป้าซ้ายหรือขวามึงนำเลยดิมิที่ดิมิที่นำดิดิมิที่อยู่ไหน ไป
แล้วใครดีไปที่ล่ะ
คุณมึงอะดิมิที่กูคือตัวประกอบคือดิมิที่ number two
ไปที่ดับเบิลทู
ดิมิที่ number one นำไปซะ ไปไปไป นำไปเลยดิมิที่ number two มึงตายกูจะถอยตัวซีตัวซีโอ้นั่นโฟนโอ้ย
มอบ มอบ มอบตัวไหนวะ อ๋อเจอแล้ว control
เอากูปรับเป็นโฟน นิโอ
เฮ้ยระเบิด
ระเบิดไอ้เหี้ยเลยจะจะเบื่อเอือ
เออไม่เยอะ เยอะกี่โลก็ได้ไหน
หกลูกอ่ะดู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 ตายแล้วยังจะปาใส่ นิโอทำไมรู้สึกเหมือนมีระเบิดข้างหลังกูเลยคิดเองวะ
มาแล้วฮะเกิดตายวนเวียน
โอ้ย นีโอบอยกูได้อีกแล้วนีโอ Purple Heart ไม่เป็นไรมันมีเยอะมันมีเป็นล้านลูกที่ไอ้มีเป็นล้านเหรียญอะ
โอ้โห
ประเด็นกูอยู่โซเวียตไม่ใช่เหรอกูเหรียญจากไหนวะเนี่ย Purple Heart เนี่ย
จะไปรู้ไหมล่ะ
อ่ะกูเอาเหรียญเนปจูนจากไหนวะ
ฮะฮะ
อืม ไปอ่าน Purple Heart ไง
นั่นคิงไทเกอร์
โคนิกสองคันเนี่ย อือหือโคนิกสองคันแล้วไงวะเจ็ดสี่สามสี่คือสองคันยิงระเบิดเนี่ย ไอ้เหี้ยคิงไทเกอร์ตรงที่สี่ข้างหน้าระเบิดอะ เกมนี้อย่าไปหาความเหมือนจริงครับจริงๆ
เอ้ย เอ้ยยิงจากไหนวะเออมองไม่เห็นโอ้ยเหี้ยข้างบน
โคบมี โคบมีเร็วๆมันเอามอร์ฟีนช่วยทุกอย่างเร็ว ไม้ตำตีก็เสียบสีเอฉีดมอร์ฟีนมึงจะหาเอง เออเออฉีดฉีดใครยิงไหมเนี่ย
อืมตายซะมึง
ไปไปไปดิมิที่นำดิ
เกมเกมนี้การเผาเกมนี้การเผาคือดีงาม
ไปไป ดิมิที่นำ โอ้ยนำเองวะกูขอโทษขอโทษขอโทษ
ระเบิดโว้ย
โดดแบบมาริโอหลบกูยังไม่ตาย
อู้อะวิ่ง
เอลมี
พี่ออนเราไม่ใช้ปืนนี้พี่ออน
กานาตู้ ฮะ นีโอช่วยกูก่อนเถอะ Purple Heart กูได้มาเหรียญเหรียญเหรียญที่ห้าแล้วมั้งเนี่ย
เอาเชี่ย
เฮ้ย
เสียที่อะไรก็ช่างมันเถอะพี่ออนดูปืนดูปืนปืน
เฮ้ยพลล่มเยอรมัน ฟอร์ชิมเจเกอร์กาเวลมันกามันคือกาเวลฟอร์ชิมเจเกอร์ นีโอรู้ไหมนี่คืออะไรปืนที่กูใช้ปืนที่กูใช้เนี่ย
อะไร
มันคือ machine อ่า machine poison มัน poison machine อ่านถูกป่าวะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครยิงกูเนี่ย
ดูอะ สี่สอง
forty-two forty-two มาเร็วมา ไอเอมันชื่ออะไรฮิเลอร์บัสซอป่ะ
อยู่ไปสิวะ ฮะ
เอาฮิเลอร์บัสซอไหมโก ไอชื่อไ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 อเลนอฟ มึงเอาไปใช้เลยนะไอฮีโร่ไอฮิเลอร์บัสซอเนี่ย เลื่อยเลื่อยแปลว่าอะไรเลื่อยฮิตเลอร์ป่ะ
อ่าฮิลเลอร์ซอลเรื่องของฮิลเลอร์
อ่า อย่างแรกเราควรจะจุด Molotov แล้วปาใส่ตรงตีนมันครับ แม่คูณสามได้เดียวคะแนน ปาเผาเผา burn them all
แล้วเราก็ยิงเก็บแต้มไปที่
อื้อ โอ้ย โอ้ยหายใจไม่ทันนิโอช่วยด้วยก็โดนยิงปอดหายใจไม่ออกเออหายแล้วไปลุย
นี่
ปอดนี่แบบ
โอ้โหปืนปืนมีสองกระบอก
แม่งไอไอไอคนรักสี่สอง
เออระเบิด
เอาเอาเอามันใครวะเนี่ย
เฮ้ย
ฮะ
ใครยิงกระดากูวะ
เฮ้ยนิโอระเบิดข้างหน้ากู
เมื่อกี้ใครวะ
อ๋อปิงปิงเด้งเออ
เออจับ
เออโลกนี้มันทำไมเป็นสีฟ้าไอ้ไม่ใช่สิสีขาวดำ
ฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ย internet corruption อีกอะ เออ
เอามึงไม่รู้อะไรสัตว์เอ้ยเอ้ย
เออ corruption รอแป๊บ เฮือ กำลัง stun กับเน็ตแบบ
เร็วๆสิ
โอเค คือ ping ใน ที เอส มันก็ไม่ได้เด้งนะมัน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 ต้องไปในเกมมันเด้งไปเนี่ยมันเข้าใจ
กูก็ไม่รู้สินะ
เนี่ยครับเหตุผลที่บางเกมที่เป็นออนไลน์แล้วผม drop ไปเนี่ยแหละเพราะเน็ตมันห่วยแตก
วิ่งไปเลย
ไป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  อืมอืมอู้จิตระเบิด เออ โอ้ย ไอพวกหลุมพ่อพวกเนี้ยจะเป็นสุสานของพวกมันแล้วกูก็ตายแล้วช่วยด้วย
อ้าย
เร็วเร็วกูได้ไปพวกหาเด็กแล้วเนี่ย
กินเรียนแล้วนั่นนั่น
ไม่รู้รู้แค่ได้เยอะมาก
ยิงให้กูหน่อย
ยิงแล้ว วอสก้าไหม อืม ช่วยด้วยเปเปอร์ฮาร์ดอีกแล้ว
ใจเย็นโว้ย
ไม่ต้องนี่มีตัวคาเลฟ
อ้าวนึกว่าโค้
มาเลฟเว้ย
ไอ้สะพานโค้งสะพานโค้งถือปืน
ฮะ อ้าวนีโอ
สะพานโค้งถือปืน
โอ้ยชิระเบิดหลัง โอ้โหมึนเลยกู
เออ อืม
เหมือนจะแม่ง ระเบิดข้างหลังข้างหน้าเป็นเยอรมันเออเจริญ
โอ้โหไกลป่ะวะโคตรไกล
โอ้ย้อนไกลเลยว่ะ เราจะไปเอาสตาลินบัสซอกันเร็วๆอ่าสี่สองพระบาทยิงด้วยนะอย่าลืม สะพานโค้งยังได้ได้แม่งถือสี่สอง ระเบิดข้างหลังสองลูกไม่เป็นไรไม่โดน
โอ้โดนยิงโดนยิงยิง
อืม ไปตายพอดีแดนพ่อมือซ้ายเสร็จแล้วเลวไปแต่พอเราเล่นเราเล่นเยอรมันเราก็ตะโกนด่าโซเวียตด้วยคำแบบนี้เหมือนกัน
เฮ้ยระเบิด
ระเบิด โอ้ยเชี่ยหืม ไปไอ้ระเบิดอีกแล้ว เอาไอ้เชี่ยโยนระเบิดลงตัวเองหืม
เอือ
อ้าว เออเออ อ่ะมันนี่กูมาช่วยแล้วกูเมาปืนเรียบร้อยแล้ว อ่ามุมอับอีก
หาเมาปืน
เมาปืนติดปืนเรียบร้อยแล้วระเบิดอะไรเนี่ยข้างๆกูเนี่ยเฮ้ยหนีอืม วัดก้าไปกินหน่อยไอ้พวกเยอรมันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ระเบิดระเบิดอืม
กูล้ม
ไม่ต้องกลัวมามอร์ฟีนช่วยทุกอย่างเว้ยโดนไม้จิ้มขาแล้วก็อันนี้ให้สะพานโค้งเฮ้ยระเบิดระเบิด
ใจเย็นโว้ยล้มอีกแล้ว
เอ็นตละเอื้อ อืมมันยืนมองหน้าอะไรนะ อย่างอย่างล้มไปซะ ไปเร็วเร็วเออเอออ้าว
โอ้ยจะเบิด
ระเบิด เออ
เออรอบที่เท่าไหร่วะ
ไม่รู้ lost เขาแล้วเข้าใจไหมบัสซอลอ่าฟันใส่กับพี่เฮ้ย ไปอ้าวแล้วใครมันโดนปืนตู้ สตาลินบัสซอไปแล้วไอ้เนียวเนียวเนียวสี่สองไว้พอเก็บโดยอเมริกาก็จะกลายเป็นรูสเวลบัสซอ
กูวิ่งกลับแล้ว อ่าฮะฮะ ถ้าเก็บโดยโซเวียตล่ะ
ก็สตาลินบัสซอไงเก็บโดย
ถ้าเก็บโดยอังกฤษล่ะ
อ่ะเชอร์ชิลบัสซอ
ถ้าเก็บแล้วแล้วเออ
เออ เก็บโดยอะไรกะ
ถ้าเก็บถ้าเก็บโดยไอ้เนี่ยไอ้ฮังการีอ่ะ
เออ ฮะฮังการีนี่ใครนำวะ
คอมมิวนิสต์แตนกูได้ยินไอ้สัตว์
อืม
ปืนไปซะ
สี่สองมาฟอร์ชิมกาเวลเจเกอร์มันคือกาเวลฟอร์จิมเจเกอร์ ไอ้
โอ้ย
ตกใจหมดเชเนาะ ภาษาเยอรมันแค่แทบทุกคำแม่งกลับคำได้หมดอะ เพนเซอร์ครับวาเกอิตวาเกเพนเซอร์ โอ้ยอย่าตายกะ
เพนเซอร์คาวาเกนคาวาเกนเพนเซอร์แปลว่าอะไร
ยานเกาะต่อสู้มันคือต่อสู้ยานเกาะเอ้ยไม่ใช่แล้วไปไปไป กระสุนที่เหลือต้องเป็นของตู้ ไปไปเออนำโด่งครับนำแล้วนำแล้วเออเร็ว
เย้ปืนกู
สามเก้า ฟึบกูได้ก่อน
เอือ
เตือน เดี๋ยวโมแต่อู้ดีให้ดีมีที่ อะไรเนี่ยเป็นวีรบุรุษสปาสักอู้เออ
ก็มันง่วงนี่หวะอากาศมันเย็นน่ะ
อ้าวเราแค่นี้ใครเนี่ยเอาระเบิดไปกิน ค่อยๆเดิน นั่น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  เอาเคลียร์เลยพี่วีรบุรุษเคลียร์เลย <coughs> ผมเป็นพลล่มหลงทาง
เออจะวิ่งวิ่งวิ่ง
ดีมิที่นำชาร์จนีโอตามนั้นป่ะคุณนำ
เฮ้ยสี่สอง เงียบ กูไม่นำเว้ย
อ้าวก็มึงเป็นคือดิมิที่ไม่ใช่เหรอ
กูไม่ใช่ดีวิธี
อืม
กูคือกูคือพลทหารโพเทนโก
ก็เป็นดิมิที่โปเทนโกไม่ใช่เหรอ บนนั้นโบกินี่โบกินี่เพนเซอร์เช็ค อัพ ไป นีโอเพนเซอร์เช็คอีเช็คเพนเซอร์อืมอย่างที่บอกครับ
พี่ออนพี่ออนพี่ออนอูโร
ฮะ เวลาอะไรเนี่ย อืม
อื เห็นไหมขวดวิกกี้ของไอ้ขวดร้อยเก้าของฉันอะทำลายไทเกอร์ได้
ไปไปไป ถุยมาก็คือ Hero of the Stalingrad แม่มาคิงไทเกอร์หรอ มาไอ้รถเกาะพวกนี้มันไม่สามารถสู้นายได้หรอกเพราะเราคือดิมิที่
ดีมิตี้ปาท่องโก
ปาตังโกถุย ขอน้ำเต้าหู้ได้ไหมน่ะ เออเออใครเนี่ย โอ้โอ้ใครยิงวะเนี่ยโอ้ยตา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 ย เออ เออโดนไฟเผาตาย ช่วยด้วยนิโอ
คานคานมาหากูแบบคานมาหากูแบบอาม่าไม่ได้เหรอ
ขานเพราะมันกุดวิ่งมาสะดุดคือเข้าใจ feeling ว่าแบบวิ่งมาสะดุดเนี่ยไอ้สายพานข้างหน้ากูเนี่ยตายเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมไอ้สายพานคิงไทยเนี่ย
เฮ้ยพี่ออนการช่วยเพื่อนที่ดีคือเอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนไปไอ้นี่โลกับโลบังกระสุน
วิ่ง
พอเพื่อนไม่เป็นอมตะชั่วขณะ
อืมไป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  อ่ะวันดีเอามีดไปอ่ะจิ้มไม่โดนดิเอาปิงเด้ง แล้วมาโอ้โหโอ้โหวับ
เฮ้ยพี่ออนเมื่อกี้กูเมื่อเมื่อเมื่อกี้กูหูฝาดไปหรือเปล่าวะกูได้เสียงกูได้กูได้เสียงแม่งพูดว่าไฟเดอะบัตกี
อ๋ออ๋ออ๋อวับ What the fuck โอ้ยปิงเด้งแล้วเมื่อกี้วาร์ปเลย เป็น jumper เลย ได้ข่าวว่าเหล็กเยอรมันมันแข็งไม่ใช่เหรอวะนิโอ
เอาอะไรมาระเบิดนักหนาวะ ใช่นะก็ระเบิดพันธมิตรก็เหมือนแค่ฝนอะนะ
เพราะงั้นเราควรจะเอาเช็คยิงใส่มันปึ้ม เปลี่ยนหมดแล้วก็อ้าวมาคิงท้ายอย่าถอย จะเช็คบนหน้าต่างไปจัดการมันซะ โอ้โหแม่ง ไปไปถอยอ่าอะไรวะ let's armor deal it แหมให้นิโอมันบอกให้เราถอยไปปล่อยให้รถถังจัดการมันเองเออตาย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  ช่วยด้วยกูได้เหรียญ Purple Heart มาเท่าไหร่เหรียญแล้วเนี่ย เหรียญที่ล้านกว่าแล้วมั้ง
คาราเคยังวะ
อย่างมั้ง เร็วๆจิ้มเร็วๆปิงเด้งอีกแล้วเนี่ย อ้าตื่น มอร์ฟีน
ไปชั้นบนแล้ว
เอ้ยนี่จะกดผิด เอาปลาออกไปได้ไงวะนั่นน่ะไปปา
อะไรวะ
Molotov เออแล้วเช็คกูอยู่ไหนวะหาไม่เจอเอาเจอแล้ว
เราจะไปจับมือรถถังกัน
แม่งามจริงนะไอแมวดุ ไอราชาแมวดุแม่อืมคนสวยจริงนะไป ตามมาไป regroup ที่ไอ้บรามนี่เขาเรียกอะไรฟาร์มหรือเปล่าอันเดียวกับฟาร์มเพราะว่าบรามเนี่ย
อ่าลงนาลงนาลงนา
อ๋อโรงนา ปะ ตรีมีที่กูเห็นว่า มึงอะไม่เคยแบบว่าอะไรวะลกอาวุธเลยนายควรจะรู้จากคนคนนี้นะเชียร์นอฟ เปิดประตูซะ
และที่เรานอนไปสี่ห้ารอบคืออะไรวะ
กูไม่รู้ไอ้ขี้ขลาดต้องซ่อนอยู่ในเงาแน่นอนเราจะไปหามัน
กูรอบ
อืม ดีมีที่จะก้าวมันซะตามนั้นครับ เอาดิเอาดิทำไมอืมมองหน้าเหรอฮะไอ้แมวดุเอ้ย เคลียร์ละ ว่าใครยิงวะ
ใครมายิงกูวะ
ป่ะเคลียร์ละโอ้วับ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 
โอ้ยเหี้ยแม่งวับวับวับ
เดี๋ยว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 ผมเป็นหัวห้องวับได้ไง จ่าเชียร์เนาะทำไม
ไม่รู้สิ
นายถึงได้ไอ้ต้องฆ่าคนนี้ฮะ กูเห็นเพื่อนกูตาย ในแนวหน้าด้วยมือของไอ้พวกนี้ ตายอย่างไร้ความปราณีเพราะมันควรจะได้รับสิ่งที่มันทำและมากกว่า ดิมิที่ นายขึ้นรถถังไปเลยซะขึ้นรถถังไปเลยนายควรได้พักเชนอกมึงเดิน
เฮียขึ้นมาตอนไหนวะ
ไม่รู้ เออ
ฮะ
วิวิ่งแป๊บ
เฮ้ยป๋าบอลเลยป๋าพ่อมึงเหรอ
เออ กลัวอากาศหนาวโอ้คนก็เป็นห่วงอะไรอย่างนี้โอ โอ้โห ป่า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  โอ้หลอด
หนาวไม่ใช่เหรอ
อืมผมมี Panzer check เว้ยว่ามันเอาไว้เช็ค Panzer เพราะงั้นมันไม่มีสิทธิ์สิทธิ์ไปเช็คทีสามสี่ ดูชื่อรถถังแต่ละคันนี่ยูเรียเวิร์กนัมเบอร์หนึ่งเก้าเก้าเก้าห้าเจ็ดห้า
ไปแล้วกูไปแล้ว
ทำไมต้องไปอืมเรายังอยู่บนรถถังนี่แหละ อ่ะตกรถ เอาชาร์จ
อู้ อ่ะ
เอาปิงเด้ง เออเออ เตือนแรงเตือนเตือนเตือนแรงเตือนเตือนเสียงอะไรเป็นเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยปิงเด้ง อ่าอ่าอ่า
ดู the Passer Check Destroy the Tower
ปิงเด้งให้นีโอฮัลโหล
กูได้ยินเว้ย
โอ้ยมาหายแล้ว ปะจัดการในหอคอยแห่งซวยใช่
ใครยิงกูวะใครยิงกูวะ
เออใครยิงกูวะเนี่ย ขอเจอแล้ว หอคอย ยิงไปไหนวะเนี่ยเฮ้ย อืม เรียบร้อย สหายทำตามดิมิที่ซะ น่า นัดสุดท้าย
ทำตามดิมิที่โอเคกันดิมิที่กูกันทำตามดิมิที่กันกูหมอบอยู่ตรงนี้แป๊บ
อืม อ้าวซะงั้น โอ้ยโอ้ย อืม Molotov cocktail เต็มเต็มระเบิดไม่โดนหรอกเฮ้ยไกล อือหือ
เฮ้ยวันนี้
กระสุนดีเลยดีเลย
เยอะว่ะเยอะเยอะเยอะ
อืม เขาโดนอือหือ
ระเบิดระเบิด
โอ้ควันอีกแล้วมองไม่เห็น เออ ไอพลทหารไม่ช่วยกูเลยช่วยหน่อยเร็วนี่โอ้ย <coughs> เดินกระดึบมาหน่อยเร็ว
คานมาคานมากูจะตายแล้วคานมา
ขานไปที่ไหนแล้วเฮ้ย เร็วๆช่วยหน่อย
เฮ้ยอย่าขาเตะได้กูทำไมวะ
ช่วยหน่อยเตะแม่ง เตะเออโอ้ยืนขึ้นเลยกูโอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยกระนาตู้ข้างหลัง อือหือตายอีกแล้วจ้ะ
เออ
ช่วยหน่อย
คอมมานิแตน
โอ้ยช่วยก่อนเร็วโอเคตื่นอ๋อโดนอีกแล้ว ใครมันยิงโอ้มันยืนเนียนเนียเนาะ ยิงกันเป็นญาติเลย ไอ้โห รถถังเยอรมันไอ้ไม่ดิทรัค อือหือทรัครถบรรทุกเยอรมันมาเพราะงั้นเราต้องยิงก่อนที่ถึงเป้าหมายแต่ ไม่ทันแล้ว
โอ้ใครใคร
โอ้โหหยิบเช็คไม่อย่างดีหมดหมดเจริญเออ ช่วยด้วย
ล้มไหนวะ โอ
ทางไปหยิบเช็ค้ จะไปหยิบเช็คเออ
เออ
อ๋อนี่โอตายหาตรงไหนไปหาไม่เจอเลย
ข้างหลังมึง แล้วมันเริ่มไหนวะโคตรไกล
ย้อน ย้อนโอ้โหไกล
อ๋อกูหลบก่อน
โอ้ย เจริญ มันปาระเบิดขวดได้มุงมิงมาก อืม ยิงแม่ง เต็มเต็มนี่เก็บไปเลยสองศพไม่สองดิ สองคันแล้วก็ หอคอยเฮงซัวอีกหนึ่ง เวอร์อีกโอ้ อืม ยิง
เออเออเชื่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 อ
เออยิงเองก็ได้วะ อืมเออจบ ไปไปไป แล้วก็มา มา เอาไงนิโอเฮ้ย เอาไงต่อเนี่ยแม่งโดนยิงกดหัว
ฮะ
ระเบิดข้างหลังกูวานิโอบายบาย อืมนั่นไง
สดเออมึงมาตายเลยตัวนี้
อยากจะวิ่งไปเก็บแล้วโยนทิ้งนะแต่ว่ากูเชื่อใจเพื่อนด้วยว่าเพื่อนจะต้องวิ่งมาฮิวกูทันก่อนที่กูจะตาย
ไอ้เหี้ยติด
เออเร็วๆดิมิที่ มาครับ
กูอยากรู้ว่ามอร์ฟีนไม่มีกี่หลอดวะ
ไม่รู้ว่าแม่งพกเป็นล้าน กูแล้วกูก็ได้ไปพกฮาร์ดรอบที่ล้านแล้วด้วยจริงๆเกินล้านแล้ว
แล้วเราก็เกิดตรงแล้วเราก็ตายกันด่านนี้รอบที่ร้าน
ไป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  เล็งดีๆแล้วก็เต็มๆเลยครับสองศพระเบิดหลังกูไม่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 
เอือ
แล้วมาตายอะไรตรงนี้เนี่ยเฮ้ยเตือน
โพโพฮาร์ดอีกแล้ว
เร็วๆไม่ต้องกลัวเนียวเพราะว่าฮาร์ดมันเยอะ
เฮ้ยอยากรู้ว่าโซเวียตไม่มี Purple Heart ด้วยเหรอวะ
ไม่รู้เหรอมันไม่มีนะ แล้วแซมมันกู้ยืมจากอเมริกาแลนลีฟอ๋อโอ้โหไปตายสักกลางสนามเลย เออมันจะให้ตัวช่วยไงเนี่ย
ไม่ต้องห่วงฉัน
ไม่ต้องห่วงก็แพ้สิครับอ่าเร็วมอร์ฟิน
มาเพลงสเกลเลยมึง
แหม่อุ้ยเชี่ย แหมมาอย่างเท่นะพี่ บิน
เอื้อบิน
บินกันหมดเลยปะ เช็คพอยต์ยังวันนี้ฮะ
ยังไม่รู้แต่รูเต้นไม่งานกระสุนได้แค่นั้นแหละ
ไปไปไป นั่นนั่นเห็นเห็น สวัสดีพี่ฟอร์เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ปืนในฟอร์จิมเจก็กาวไปด้วยมันก็ใช้ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอวะมันก็ใช้กระสุนเท่าไอ้ไอ้
นะ
เค อาร์ ไม่ใช่เหรอวะทำไมมันแรงจัง
กูไม่รู้อ่ะ
อ่ะได้ข่าวว่าหนาวระเบิดไปกินไป ไอ้ก็พี่โห แต่จะเล็กแค่ตายแม่ง เดี๋ยวเล็งดีๆนั่นนั่นนั่นรถสบีสองห้าหนึ่ง Panzer check for everyone ป่ามันถอยแล้ว ไม่มีเหตุผลหรอกนะ ยิงมันเลยมัน
โอ้ใครยิงใครยิงใครยิง
ไม่มีปราณีที่สายกูในสตาลินกราดเพราะงั้นที่นี่ก็จะไม่มีปราณีเหมือนกันโอเค ตาต่อตาไว้ฟันต่อฟันมือต่อมือแขนต่อแขน เออเออปิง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 
อืม เออระเบิดระเบิดระเบิดเออ
โอ้ปิง โอ้
เออเออ
โอ้ปิงปิง
เออระเบิด
เดี๋ยวครับตอนเอออ้าวแล้วกูมานอนตรงนี้ให้ช่วยด้วยปิงเด้งตายเลย
ช่วยอยู่โว้ยใจเย็น
มา อืม
มอบก่อนมอบก่อนเยอะเยอะ
มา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  กระนาตู้อืม
กานาตู้
กระสอบทรายช่วยได้ไว้อืมเอาเอาแล้วตายคู่ซะงั้นเจริญ
เอือ แจ็คพอยต์ไหนวะ เฮ้ยโชคดีไม่ไกล
ไป หน้าตรงนี้ ไม่มีปราณี มา no no mercy
โอ้ยแล้วกูวิ่งไปตรงนั้นทำไมวะ
โอ้โห
เออ
โหแล้วตายซะไก่ลาก่อนเช็ค เจอกันหน้า checkpoint นีโอระเบิดเยอะชิบหาย มาปลอดภัยแล้วมั้ง ไอ้กูจะปาระเบิดทำไมเนี่ยเฮ้ย เร็วตาต่อตาฟันต่อฟัน เพราะงั้นเราต้องปาระเบิดมันกลับลูก ที่มันปามาใส่เรา เอาลุย ไม่กลัวเว้ย
ลำบากมาหากูอ่ะป้อมึงเหรอ
กูไม่ได้ปา ลุยเลยชนะอยู่ในมือเราแล้วไอ้เยอรมันขี้ขลาดกำลังหนี ป่าของโคเคมันคืออะไรวะไลท์อะไรวะนั่นน่ะ อืมมีดไปกินปะเนี่ยที่สามสี่
เฮ้ยยิงโดนเพื่อนเนี่ยเฮียยิงโดนเพื่อนขาขาดเลย
มอสโก military district เนี่ยเนี่ยโนโนโนนี่คือชายวิพลังจิตของเยอรมัน
ไม่มันไม่หายเลยเหรอรอบเนี้ย
เออ จากอ่า moment นี้
เฮ้ยพี่ออนพี่ออนพี่ออนดูชื่อรถถังคันนี้ดิ
ทุกก้าวที่เราเข้าสู่เข้าใกล้เบอร์ลินฮะ พวดโรดิน่า เราเข้าสู่เบอร์ลินก็ได้เข้าใกล้ชัยชนะเข้าใกล้การแก้แค้นฮูรา
อุลา โอเค
โอ้ย
จบนะ
ครับเจอกันพันนะครับแล้วก็แล้วก่อยเดือบายเจ็บคอแป๊บ